สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาติดตาม แปลงนาหน้าโรงเรียนนากลางเมืองกำแพงเพชรนะครับมาดูการ บริหารจัดการน้ำนะครับ นาปรังประหยัดน้ำ แปลงนี้พื้นที่ 5 ไร่ทำนาจริงประมาณ 4 ไร่นะครับ ก็มีการขุด ร่องน้ำด้านข้างนะครับ ยาวตลอดแนวนะครับ แบ่งเป็น2กระทงนานะครับกระทงหน้ากระทงหลังนะครับ มีคันนากั้นและมีท่อน้ำล้นสำหรับควบคุมระดับน้ำแปลงหน้าและแปลงหลัง แปลงหลังนะครับ จะลุ่มกว่านะครับ เราก็มีตัวท่อน้ำล้นก่อนที่จะ ไหล กลับลงร่องนะครับ ตอนนี้น้ำได้ระดับแล้วนะครับเราเพิ่งหว่านปุ๋ยไปนะครับ ร่องน้ำนี่แนะนำให้ขุดช่วงหลังเก็บเกี่ยวนะเพราะดินกำลังจะเหนียวได้ที่นะครับ ตอนนี้พื้นที่ที่เห็นนะครับ เป็นหลุมๆนะครับเราปลูกข้าวโพดหวานนะครับ สองฝั่งคันนานะครับ คันนานี้แล้วก็คันนานู้นนะครับ เห็นหลุมนะครับ ก็ก่อน เกี่ยวข้าวก็ขอกินข้าวโพดก่อนนะครับเพราะดินเนี่ยมันมีความชื้นเนื่องจากแปลงนี้น้ำมันท่วมขัง น้ำท่วมขังนะครับ ตอนนี้ลูกหญ้ากำลังจะขึ้นถ้าไม่ปลูกอะไรนี่ เดี๋ยวหญ้าก็โตคุมหมดนะครับ ตอนนี้น้ำในท้องร่องก็กำลังพอดีนะครับ ช่วงที่เราใช้แผงโซลาร์เซลล์สูบน้ำขึ้นด้านหน้านะครับ น้ำในท้องร่องตรงนี้มันก็จะยุบนะครับเพราะว่าเราต่อท่อให้มันถึงกัน นะครับที่เรา สูบจากด้านหน้านะครับเราปล่อยน้ำเข้าจากด้านหน้า นะครับน้ำก็จะไหลเข้าแปลงนาแล้วก็ผ่านท่อน้ำล้นมากระทง1กระทง2แล้วก็กลับลงร่องนะครับ ช่วงที่น้ำในท้องร่องแห้งนะครับ เราก็จะสูบน้ำบาดาลผ่าน aerator นะครับ aerator ชุดนั้นนะครับเห็นไหมฮะ ชุดนั้นเพื่อ ให้สนิมน้ำบาดาลเนี่ยมีการตกตะกอนก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปใช้ เราจะไม่ได้สูบ แล้วปล่อยเข้านาเลยนะครับ เพราะว่าสนิมน้ำบาดาลเนี่ยมันไปตกตะกอนในนาแล้วก็ไปบล็อกรากข้าวนะครับลดประสิทธิภาพในการกินปุ๋ยและหาอาหารของรากข้าวนะครับ สังเกตดูนะครับข้าวที่ไม่ค่อยกินปุ๋ย แล้วถ้าเจอกับอากาศร้อนจัดนะครับไปถอนรากข้าวดูได้เลยครับดำนะครับแล้วก็เป็นสีส้ม สีน้ำตาลด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชม คันนานะครับ น้ำท่วมไปร่วม2 เดือนนะครับ ตรงไหนที่เป็นแอ่งน้ำขังนะครับ ก็ หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่จะมากินต้นกล้า ก็เดี๋ยวต้องไป เอาแผ่นกล้ามาซ่อมนะครับ คันนาครับ อันนี้แปลงกระทงหลังนะครับ อันนี้เป็นกระทงหน้าครับ เพิ่งหว่านปุ๋ยไปเมื่อวานนะครับ นี่ครับ ท่อน้ำล้นครับ ผ่านศึกมาหลายรอบนะครับ อันนี้น่าจะโดนรถเหยียบนะครับ ปากเริ่มเจอฮะ อันนี้เราจะสวมท่อไว้สำหรับปรับระดับน้ำไม่ได้ เราก็ต้องใช้ท่อนี้แทนครับ น้ำเรื่อยๆกำลังพอดีนะครับ ตอนนี้ข้าวได้ 8 วันหลังปักดำนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ